โลโลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะจ๊ะ แล้ววันนี้เราจะมาแต่งมอเตอร์ไซค์กันครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็คือ มันอ่านว่าบาบาติหรือว่าเบติก็ไม่รู้นะ โอเคเราแต่งกันเลยดีกว่าครับอย่ามูรีรอ ร้านแต่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว้าไปแม่มเลย teleport เรียบร้อย แหม ถึงร้านพอดี เอา เดี๋ยวได้ตายไม่รู้ตัว
What miracle did you want me to perform?
นี่ครับ เปกัสเปกัสซี่อะ เบติมั้ง สะกดไม่ถูกนะไม่เก่งภาษาอังกฤษ จบ
You got some beef with the Ballas or something?
โอเค เบรกอัพเต็มที่ครับ เครื่องยนต์อะเลเวลสี่เลยวิ ไม่ตันว่ะ
Just looking at
คันนี้ยังไม่ถือว่าแรงนะครับ เนี่ยเสียงแต่เอาแบบนี้ดีกว่า
loud and proud, like my gay cousin.
แสงไฟเป็นนีออนอยู่แล้วซีนอนหรอกซีนอน ซีนอน light นะครับ ป้ายทะเบียนเหมือนเดิม สีเป็นอะไรดีโคมดีไหม สีโคมก็สวยนะแต่ขอเป็นสีอื่นดีกว่า นี่ สีแดงแบบนี้ดีกว่า ผมชอบสีแดงนะ สีชมพูก็ชอบชอบทุกสีแหละใส่เทอร์โบด้วยเออนี่จะได้แรงกว่าเดิม ล้อล้อ นี่แหละสำคัญคือล้อครับ แต่งสวยไม่สวยก็อยู่ที่ล้อ <laughs> เอาแบบไหนดีอะ มีให้เลือกแค่นี้เองอะ อือหือ ไม่สวยสักอันเลยครับไม่ถูกใจสักอันเลย มีอันนี้แหละน่าจะโอเคสุดละ อืม สีแดง สีขาวเอาสีแดงนี่แหละ ดีสุดละ ส่วนดีไซน์อ่ะดีไซน์ของยาง ไม่เห็นมันจะขึ้นเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้ smoke smoke เอาเป็นสีแดงครับ red smoke <laughs> โอเคมีให้แต่งแค่นี้ เราไปลองเครื่องกันเลยดีกว่า อ่าฮะ เย่ ปิดเพลงก่อนเลยดับแรก โอเคแรงอยู่แรงอยู่ อ่า เดี๋ยวเราจะไปที่นี่อีกที่หนึ่งครับ เผื่อมันจะมีของแต่งเยอะนะ Teleport Waypoint ลองดูครับว่าจะมีของแต่งเยอะไหมตรงนี้ มีเหมือนเดิมครับ Turbo Luxury เหมือนกันครับ เหมือนกันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลองรถกันเลย ไปที่ Map Mod Drag Strip ครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม Drag แล้วจ้า เราจะมาดูกันครับว่ารถเราแรงแค่ไหน นี่เบิร์นยางเป็นควันสีแดงเป็นไงล่ะ โอเคครับ เบตินะครับ อันนี้เบติธรรมดานะ ไม่ใช่เบติแบบรถแข่ง อันนี้คือรถธรรมดา นี่คือรถของเรา ไปแล้ว ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ เป็นไง ก็พอพอพอประมาณนี้นะครับ โอเค ทางโล่งๆอีกทีหนึ่งครับ ดูซิว่ามันจะตันเท่าไหร่นะ ผมว่าเกมนี้รถจะตันประมาณ ร้อยแปดสิบ นี่แหละ ไม่เกินกว่านี้แล้วมั้ง โอ้ เครื่องบิน ร้อยแปดสิบสี่ ครับ ได้ ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามัน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เร็วขนาดไหนครับ โอ้โห แป๊บเดียวครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ก็โอเคอยู่นะ อ่า ยกล้อเล่นเลยครับ ระยะเบรกก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองกันเล่นอะไรกันดีกว่าครับ เราจะมาเพิ่มความแรงของรถเรา นี่ อ่า custom ป่ะวะ โอเค อาร์ พี เอ็ม เดี๋ยวค่อยเซตครับ เซตอันนี้ก่อน เอาสัก หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถเราจะแรงแค่ไหน ดู ดูที่เข็มความเร็วให้ดีนะครับ ไปแล้ว โอ้โห โคตรแรง โอ้โห สามร้อยแล้ว สี่ร้อย โอ้โห เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวเบรกไม่ทันนะ เดี๋ยวเบรกไม่ทัน โอเค รถเราแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับ อาร์ พี เอ็ม นะครับ หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ เตรียมดูนะครับว่ารถเราจะแรงแค่ไหน โอ้โห เกียร์สองอย่างเงี้ย เกียร์สองก็ห้าร้อยแล้วครับ โอ๊ย อื้อหือ เฉียว รถหายไปเลย เฮ้ย รถหายไปไหนวะ โอ้ holy shit รถหายไปไหนวะ โอ้ my god มอไซค์หาย เฮ้ย หายไปไหนอะ โอ้เซ็งเป็ดเลย ไม่เป็นไรครับ หายแล้วก็เอามาใหม่ นี่ อันนี้ชื่อว่าเมนยูนะครับ ใครจะลงก็เอามาลงได้เลย นี่ เสกรถออกมาเลยครับ โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์แต่งสวยๆ สวยเลยกู นี่ มอเตอร์ไซค์ติดในตัด นะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เอาลืมเบรก โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ ชนไฟกระเด็น โอเคครับ วันนี้ เจ๋งสุดๆ โอ้ย กูว่าแล้วมันต้องไม่รอด โอ้ชิต ขึ้นเครื่องบินดีกว่า นี่ ตอนนี้มันตอนแข่งมอไซค์นะเนี่ย เรามาขับเครื่องบินเล่นเฉยเลย โอ๊ย ชน เฮ้ย กลับลำ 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 เร็ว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  กลับลำ เร็ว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  เราจะบินบินแล้ว บินแล้วครับ โอ้โห ความเร็วของเรา สี่ร้อยกว่าแล้วด้วย อื้อหือ เป็นไงล่ะ โอ้โห แรงมากครับ แรงมาก พอแล้วมั้ง โดดร่ม โดดร่ม เย้ ลงมาตรงนี้พอดีครับ เราจะมาหา ที เจ กันนะครับ แต่ว่ายิงเด็กแนวเล่นก่อนดีกว่า ด้วยปืนลูกซองออโต้นะครับ โป้ง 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 ลูกซองจะเป็นปืนที่โคตรได้เปรียบครับ ยิงไม่โดนแต่คือโดนลูกลูกกระสุนมันกระจาย อืมยังไม่ตายกันอีก ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วยิงซ้ำอีกทีนึง อีกทีนึงจะได้ตายสนิท เรียบร้อย โอเค ปังหัวแตก โอเค ตายกันหมดแล้วครับ นี่หรือบ้าน ที เจ ใครจำแซนแอนเดรสได้นะครับนี่ครับบ้านของ ที เจ นะครับนี่เลยหลังนี้เลย อืม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ซึ่งหายไปแล้ว จริงๆตรงนี้มันจะมีสนามบาสนะเนี่ย ถ้าเกิดเล่น เพ ทู ครับตรงนี้มันจะมีสนามบาสแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ จี ที เอ ห้า กับรถ เบติอ่านแล้วอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้สะกดยังไง นี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ เบติแปดศูนย์หนึ่งนะครับ ปิดเลยวิทยุอะ เบติแปดศูนย์หนึ่ง เป เปเปกาซี่เปกาไซอะ เปกาไซเปล่าไม่รู้นะไม่รู้อ่านว่าอะไร อันนี้เดินโยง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 มาเฮ้ยเพื่อน มีอะไรจะถามทุบเลย อีกทีนึงหยิบปืนขึ้นมาเราไม่ใช้ปืนใช้ตีนอย่างเดียว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ จี ที เอ ห้า ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันตอนหน้า อุ๊ กูว่าแล้วเจ็บเลย